มาออกแล้วขณะนี้โกเบลโก้เป็นตัวนำ โกเบลโก้เป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นสิงห์สายฟ้าคุณกล้าณรงค์และดวงชัยวงศ์ ที่โค้งไปสามโกเบลโก้เป็นตัวนำคู่กับโชคเจริญโกเบลโก้เป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองสิงห์สายฟ้าเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นคุณกล้าณรงค์และดวงชัยวงศ์ ที่ป้ายสีบอกทางตรงโชคเจริญเป็นตัวนำคู่กับโกเบลโก้ สิงห์สายฟ้าเป็นตัวที่สามโกเบลโก้เป็นตัวนำคู่กับสิงห์สายฟ้า สิงห์สายฟ้าผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วสิงห์สายฟ้าเป็นตัวนำคู่กับโกเบลโก้ สิงห์สายฟ้าเป็นตัวนำโกเบลโก้เป็นตัวที่สองโชคเจริญเป็นตัวที่สาม สิงห์สายฟ้ายังเป็นตัวนำโกเบลโก้เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้า สิงห์สายฟ้าหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดสามสองวินาที โกเบลโก้หมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดเจ็ดห้าวินาที ดวงชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสองสองวินาที สิงห์สายฟ้าหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดสามสองวินาที โกเบลโก้หมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีศูนย์จุดเจ็ดห้าวินาที ดวงชัยวงศ์หมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสองสองวินาทีครับ